สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นต้นมา ปัจจุบันมีผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลที่สำเร็จการศึกษาเดินทางกลับประเทศไทยมาแล้ว สี่ร้อยยี่สิบสาม คน และกำลังศึกษาอยู่ในต่างประเทศ สี่สิบแปด คน ในการพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลสนับสนุนการศึกษาในแผนกวิชาต่างๆ แบ่งเป็น แปด แผนกคือ แผนกแพทยศาสตร์ แผนกวิทยาศาสตร์ แผนกเกษตรศาสตร์ แผนกธรรมศาสตร์ แผนกอักษรศาสตร์ แผนกทันตยแพทยศาสตร์ แผนกสัตวแพทยศาสตร์ และแผนกวิศวกรรมศาสตร์ ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิจการิณีพีรยพัฒน์รัตนสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้ง